ตรงนี้ผมลองปรับการแสดงผลแบบช้ามากกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเปิดปิดแบบนุ่มนวลช้าๆหน่อยนะครับ และอันนี้ผมลองปรับแบบเร็วมากๆนะครับ ลองดูกัน เปิดปิดเร็วมากคุณผู้ชม ดูดิ เร็วจริง โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อต้นคลิปแล้วนะครับ ในมือถือ OPPO ของเราเนี่ยมีการตั้งค่าหนึ่งที่จะช่วยให้การแสดงผลในการเปิดปิดแอปพลิเคชันเนี่ยมันเร็วหรือว่าช้าตามที่เรากำหนดได้ครับ และวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในส่วนนั้นนั่นเองนะครับ โดยมือถือที่เราใช้สาธิตในวันนี้ก็คือเจ้า OPPO Reno6 Pro นั่นเองนะครับสำหรับการตั้งค่าความเร็วในการเปิดปิดแอปพลิเคชันนะครับ เราจะต้องเข้าไปในโหมด widget กันก่อนนะครับ ซึ่งการเรียก widget ในมือถือ OPPO เนี่ยเราจะวาง 2 นิ้วไว้บนหน้าจอแล้วลูดเข้าหากันนะครับ วางนิ้วไว้บนหน้าจอ 2 นิ้วนะครับ แล้วลูดเข้าหากันแบบนี้นะครับ Pop up widget มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ลองดูอีกทีนึงนะครับ วางนิ้วบนหน้าจอ ลูดเข้าหากัน วางนิ้วบนหน้าจอลูดเข้าหากันแบบนี้เลยนะครับ และหลังจาก widget แสดงผลขึ้นมาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมปัดไปทางซ้ายสุดเลยนะครับ ไปที่เมนูสุดท้ายนะครับปึ๊บพอเราเจอปุ่มเมนูเพิ่มเติมแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ในนี้เนี่ยจะเป็นเมนูการตั้งค่าหน้าจอหลักนะครับ และหัวข้อที่เราจะมาปรับกันวันนี้ก็คือ ความเร็วของภาพเคลื่อนไหวแสดงการเปิดปิดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ลองเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราเลือกความเร็วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวในที่นี้นายตึ๋งหนืดจะเลือกแบบช้าให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับปึ๊บโอเค เลือกเสร็จแล้วนะครับ กลับออกไปหน้าหลักครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดปิดแอปพลิเคชันดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะแสดงผลแบบช้าๆ นุ่มนวลนะฮะ ใครชอบ smooth แบบนี้ก็ปรับเป็นแบบช้าได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปลองปรับแบบเร็วกันบ้างนะครับ เหมือนเดิมเลย วางนิ้วไว้บนหน้าจอแล้วลูดเข้าหากันเรียก widget นะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ เลื่อนไปเมนูสุดท้ายนะครับ เพิ่มเติมนั่นเอง เข้าไปเลยปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ไปที่หัวข้อความเร็วของภาพเคลื่อนไหว แสดงการเปิดปิดแอปนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยปึ๊บ จากนั้นเลือกไปที่หัวข้อเร็วนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ กลับออกมาหน้าหลักครับปึ๊บ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดปิดแอปพลิเคชันกันเลยนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ รวดเร็วมาก เปิดปิดเร็วมากครับ ซึ่งจะต่างจากโหมดช้าพอสมควรเลยนะครับนายตึงหนืดว่าเหมาะมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความเร็วนะครับ อย่างเช่นใครทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารอยากเปิดแอปพลิเคชันเร็วๆไว้รับงานเนี่ยมาตั้งแบบนี้ได้เลยครับ ทุกอย่างมันจะค่อนข้างเร็วเลยนะครับ แสดงผลเร็วมากๆจริงๆนะครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันดีๆในมือถือ OPPO ที่นายตึงหนืดเอามาฝากกันวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย เร็วมากจริงๆ คุณผู้ชม ดูดิ เปิดปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บ